สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะฮะสไตล์โมเดิร์นนะครับ งานสั่งทำของคุณสมพรฮะกทมครับ พื้นที่ความกว้างอยู่ที่สามเมตรสามสิบเซนนะฮะ คู่กลางก็ได้ประมาณได้บานละแปดสิบนะฮะสูงสองเมตรนะครับด้านข้างบานละเจ็ดสิบนะฮะสูงสองเมตรเหมือนกันนะครับ ชุดนี้ไม่มีมุ้งลวดด้านในนะครับ พื้นที่ความกว้างของเวลาเราเปิดนะฮะเข้าหน้าบ้านประมาณเมตรสิบเซนนะครับ กระจกกระจกเป็นกระจกรางทองนะฮะสีทองสวยนะครับชุดนี้ได้รับความนิยมจากลูกค้าหลายชุดแล้วฮะ จากเชียงรายพะเยาแล้วก็หลายๆชุดนะฮะที่เราส่งไปนะครับ ท่านลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทางร้านวรการค้าไม้หรืออภิชาติค้าไม้ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ